เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คุณบอลติดติดกันหน่อย
เจ้า
ไปไปสร้างบ้านกันดีกว่าเฮ้ยหมูหมู
ขอหมูขอหมู ขอหมูขอหมูหมูหมู
หมูขอหมูหมูกู หมูกู
หมู
หมูหมู
เฮ้ย
พ่อมึงเหรอไอ้สัส
เต็มไปหมด
เฮ้
เฮ้ยมันมีลูกหมูด้วย
ยหมู หมูหมู
หมูหมู
หมู
โอ๊ย
หมู
หมู
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยกด อย่าบังกูดิเอ้ยเนื้อหมูกูเนื้อของกูของกูมึงได้ไปแล้วไอ้ควาย
เฮ้ยของกูควายโง่ โง่ โง่
ไอ้เหี้ยแม่งฟาร์มทีมนี่ว่ะเหี้ย
อู้อู้
ตามไม้ดิ
อู้อู้อู้หน้ามึงอ่ะขโมยไม้กูอู้อู้
อู้ อู้ อู้อู้อู้ อู้
อู้หน้าไอ้
ไอ้เหี้ยมีโจรว่ะไอ้เหี้ยพวกเรามีโจร
กู กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งไม่จะสร้างดาบแน่เลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นบอล เฮ้ยบอลบอลบอล
มันจะสร้างดาบแน่เลยบอกใจเย็น
บอลบอลใจเย็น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 
ใจเย็น
ครับดาบอย่างแรกเลย
นี่มึงมึงเป็นหัวมึงเป็นหัวหน้าเผ่าแล้วไอ้
ใจเย็น ใจเย็น
อะไรจะทำคนแรกไอ้เหี้ย
ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าพ่อมึงตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะสัตว์ไม่ไหวแล้วนะ อูอูกูกูกากะ
กู
อู
กูกากะ กูกากะไอ้เหี้ย
เอ้าแล้วไอ้ต้าต้ากลัว
ตา
ปีกวิเวกไปแล้วไม่อยู่
หลุดหลุด
ต้าชนเผ่าสันโดษนี่เหี้ย
ต้าบอกกู
ตีของพ่อ
อ่าเดี๋ยวพี่จุ้ยละ
อุ้ยกูไม่ได้ตี
ไม่ตีพ่อมึง
เฮ้ยมันมีการแยกชนเผ่ากันอย่างชัดเจนเลยว่ะไอ้เหี้ย
อะไรมึงอะ
ชนเผ่ามีชนเผ่าพวกเรากับไอต้าสองอัน
เอ้า
ตอนนี้เรากำลังหาลาวานะครับเพื่อที่จะไปนรกกันยินดีดี
อยู่แถวๆนี้เดียว
นี่นี่เสียงลาวาปะนี่เสียงลาวาปะ
เฮ้ยนี่ฐาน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 อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่เก่งนี่ลาวาเลยลาวาเลย obsidian แล้วเนี่ย
เชี่ยลาวาจริงว่ะเราต้องหาเหล็กหาเหล็กเลยเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ชายเราไม่ได้สันโดษอีกต่อไปไอ้เหี้ยเจ้าเจ้าของชนเผ่ามาไอ้สัส
อะไร ไม่เป็นไรเฮีย
เฮ้ยอูกากาอูกากาไอ้เหี้ยกูอยากไปตา
เรามาตั้งโลกลากใหม่เดี๋ยว
พวกมึงอ่ะไม่ฉลาดเลย
มหาไอ้ ไอ้คนที่เหลือนั่น ไอ้พวกเหี้ยนั่นมันอยู่ไหนวะฮะ ไอ้ไอ้ไอ้ต้าไอ้ต้ากับไอ้จุ้ยอะ
มาตาเราได้แล้วเราได้ที่อยู่แล้ว
อุ้ยมีทหารด้วยกูกูกากะกูกูกากะ
โอ้ยอยู่พี่จุ้ยเนี่ย
ไปหาพวกมึงอะเดี๋ยวกูไปหาเหล็กอะมีเหล็กแถวนี้ปะวะ
กูกูกากะกูกู
เฮ้ยกูเจอแล้วเฮ้ยทุกคนกูเจอแล้วเนี่ยไอ้สองสองตัวเนี่ย
ตาตาเรามีบาเรียด้วย
ไหนวะ
หมวดที่อะไรเนี่ย
โอ้ยเอา
ต้องต้องต้องอ่านต้องอ่านภาษาอังกฤษ
เอา
เฮ้ย
หน่อยด้วย
ตาตายต่อหน้ากูเลยเอา
วูเดน
มึงฆ่าตาก
อ๋ออ๋ออ๋อู
หมดแล้ววะหมดโคตรหมดเลย
ผิดความผิดมึง
สเกเลตัน
หายแล้วกูกำลังตายจุ้ย
โอ้
อุ้ย
กลางคืนอยู่อะมองไม่เห็นทาง
โอเค ขอบคุณมาก
เรียบร้อย
ตามมาเลย
อยู่ไหนกันนะ
กูโยนของทิ้งไว้กูขโมยหมูมึงไป
อุ้ยกูเจอเหล็ก
เฮ้ยไหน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 
กูกูกาก
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว ไปป่ะวอน
ไปดิ
เฮ้ยมันไม่ได้มันมันมันต้องเอาลาวาที่มันแบบมันต้องเอาลาวาที่มันเต็มเต็มเลยว่ะทุกคนผมลองทำทำให้ตายลาวามันก็ไม่
นี่ไงก็
infinity เพราะกูลืมว่าลาวามันไม่เหมือนน้ำโง่เองขอโทษแต่ทันใดนั้นเอง
อับดีกูไม่มี
อุ้ยเอาเอามาจากไหนเอ้า
อุ้ย
เอา ไอ้เหี้ยมีโจร เออ
ไอ้
เอา กูปรับพื้นลาวาอยู่
ไอ้
ไอ้เหี้ยมีโจรเข้ามาทางไหนเนี่ย skeleton มันอยู่ข้างในแต่ไอ้เหี้ยทำไม skeleton มันถึง damage เยอะจังวะ
สปอนปะ ไหน
ไอ้ดี
ไอ้เหี้ยมันยิงมันยิงรัวมากเลยอ้า
รีบวิ่งเร็ว
อ้า เอาไงดีวะกูจะลงไปยังไงไม่ให้ตายดีวะ
หลบได้มึงทำได้เว้ย
เตรียมอาวุธเตรียมอาวุธเตรียมอาวุธ
วันนี้ creeper ลาก่อน
เฮ้ย creeper เข้าเข้า
โอ้ย ลบ
โอ้ย
โอ้ไม่นะเต็มเลยเต็มเลย
ลงมาเร็ว ไอ้
ทุกคนช่วยกันด้วย
ไม่ครับมันนะมึง
ว้า มันทางไหนนะไอ้เหี้ย ทางนั้นนะ
หลบเว้ยหลบเว้ยมึงมาดิมึงมาดิ
เออเออ
เช้าแล้วเช้าแล้ว แต่ตัว
อยากร้องไห้เฮียช่วยกูด้วย ตุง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 จากนี้ไปจะเป็นเพลงของอัฟเฟนบาร์ที่จะมอบประสบการณ์ทำให้คุณอยากตายมากขึ้น
นูโอพี
ไอ้เก่ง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 
กูกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างลงมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมี creeper ลงมาจ้ะ เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยข้างล่างมีมี skeleton ทองไอ้เหี้ย
เอ้า
เกมอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยทำทำไมโอ้ ช่วยกูด้วย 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 ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอล ฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้
พลัง
เฮ้ยก่อนลงไปเราต้องมีอาวุธปะวะ แต่มือเปล่าจริงดิเดินใหม่นะ มึงรู้ไหมตรงนี้มีอะไรเนี่ยมีเพื่อนเนี่ยลองลงไปดูดิ
ชิโน่ ล่อมัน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 ออกมาโดนไฟ
เฮ้ยไม่นะมึงฆ่าเพื่อนกู
อย่าไปเยอะนะ
เฮ้ยมันตายแล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่ง นึ่งเลยเยอะ ในบ้านเรายังปลอดภัยปะ
มึงอยากดูบ้านกูวะมาดูดิ
มึงเรียกมันว่าบ้านเลย
ดู ดูดิบ้านเรา บ้านของเราเพื่อน
เฮ้ยเป็นนรกเร็วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าอ้า
เอ้า
ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลย
<laughs> ตัวแตก
ไปเก็บไม้ตรงนั้นดิ
ตูมตูมตูม
เย็ดเย็ดเย็ดดูดูดูทุกคนดูทุกคนดู
นี่นี่นี่เป็นไงโหดเกิน
อย่างเงี้ย
เฮ้ยเอาโอ้เบลอ
อ้าว
โอ้
เบลอ
เอา
เบลอ
เบลอมึงไม่ได้ดูคลิปกูใช่ไหม
bro <laughs> ลืมดูสินะ
น้ำน้ำหมด
เอ้า
มาเอาถังมาเอาถังมา
ไปตักน้ำข้างบนดิ
เอาอย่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 า
โอ้ย
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> กระจอกว่ะไอ้เหี้ย แม่งจะเอาลาวามาฆ่ากูไอ้เหี้ย ไม่มีลาวาใช้เลยเห็นไหม ไอ้เหี้ย
เอาแล้วถังอ่ะ
ไม่มีมันตายไปแล้ว
มึงต่อยกูลง
ฉันว่าเราเถียงกัน
มึงต่อยกูลงเราอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ได้ต่อย
พวกผมทนไม่ไหวกับบ้านหลังนี้ก็เลยย้ายไปที่อื่นตามพวกต้ากับจุ้ยไป
อะไรวะ
เฮ้ยอย่าเถียงกันดิ
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว เอาไอ้เหี้ยโปรไมค์คราฟเขาเถียงกันอุ้ยไอ้เหี้ยทำไมมีสองหมู่บ้านเลยวะเดี๋ยว
มีสองเลย
เชี่ยเอ้ยสาม
<laughs>
สามหมู่บ้าน
เนี่ย เมื่อคืนสบายมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
กูเห็นแค่สองนะ
ไม่ทันไรไอ้พวกนี้ก็เตลิดแล้วสิเนอะ
อันนี้อันนี้หมู่บ้านหนึ่งใหญ่อันนั้นหมู่บ้านสองใหญ่สอง
ยึดบ้านเลยแล้วกัน
แม่งยึดบ้านเลยเอาเตียงไปเอาเตียงไปเดี๋ยวจะเอาไปฆ่า Ender Dragon
<laughs>
มี
แม่งเหมือน speedrun นะเว้ยแต่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่จะตายหลายรอบ
วุ่นวายรัน
เฮ้ยมี iron golem ด้วยเอา ขโมยขโมยเตียงเลย
ฆ่ามันเอาเหล็กฆ่ามันเอาเหล็ก
เออเออ
ฆ่ามันเก่ง
ต่อต่อสามบล็อกต่อสามบล็อกจำได้เฮีย สามหรือสี่เอาสี่ไปก่อนเนี่ยเพื่อความชัวร์จะ หนึ่ง
ตีไม่ถึงร้องไห้
ตีไม่ โอ้ยเอาไอ้เหี้ยมาตีกูเถอะ เอา
ไอ้ยาว
เอามาตีกูถึง
ดาว
ร้อย
ได้ไงเอา
เจอ
เอา ไอ้เหี้ย สี่บล็อกตีไม่ถึงไอ้เหี้ยสามบล็อกมันตีกูถึงอะไรวะกูงงวะ
กาก
ไอ้นกกระเรียนมันจะฆ่ากูอีกวะเฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยเราจะไม่เก่งแล้ว
ฆ่าไม่ถ้าเกิดมึงตายแล้วมันไม่ฆ่ามันไม่ target ถ้ามึงไปตีมันอีกก็มันก็เล็งเหมือนเดิม
เหี้ยไอ้สัสกูตัดไม้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำดาบเลย
เฮ้ย
เยสเยสนักสู้
โอ้โห
นี่มันนักสู้เลย
นักสู้พันข้าวเหนียวไอ้เหี้ย
นั่นไงอยู่ตรงบ้านนั้นน่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยข้างล่างมี creeper ว่ะ ระเบิดดิ ควาย
โอ้ โอ้ขอกูเถอะ
คอหักไอ้เหี้ย คอหักตายในขณะนั้นเอง
ฆ่าแม่งเลย
เอ้ยเอ้ยเอา
ว่าตบวะ
เตียงหายไปไหน
เอา เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บอลติดติดกันหน่อย
เจ้า เจ้าเอ้ย
Iron Golem part two
What the fuck
เอ้ยตีได้แล้ว โหนี่แหละทุกคน นี่แหละก้าวเดินของมนุษยชาติ กูจะฆ่า iron golem ทุกคนได้ได้เหล็กมาแล้วสองอัน
เย่
กูหาเหมือนกันนะกูขุด
เออ
pickaxe จุไอ้จุ้ยเพียกมาจุ้ยเอ้ยเก่ง
โอ้อ่ะ
ฮะ ไม่มี หายไปหมดแล้วเอาไอ้เหี้ยทำไมบ้านมึงเหี้ยจังวะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
นอนรวมนอนเยอะ
นอนรวมจริง
โอ้นอนแล้วเรียบร้อย
ร่วมหลับนอนนี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนยิง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอรอนคุณเอ็มว่ะ
ปิดประปิดประตูปิดประตู
ไหนไหน iron golem อยู่ไหนอะ
เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านดิเออ
เอ้า
อยู่ไหนก็มึงฆ่าไปแล้วอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันมันมีการต่อสู้กันทุกคนออกมาดูทุกคน
ไม่
มีการต่อสู้กัน <laughs> ปิดบ้านหนาพ่อ ช่วยกูด้วยเฮีย
ปิดบ้านไอ้
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ผู้เฮีย ไม่ช่วยกูเลย
ปิดเลย
เอา
อ๋อ
วางเตียง
เฮ้ยมึงออกไปดิ
เฮ้ยเอาไอ้สัตว์
เอาคนผิดเลยเอาเข้าไปเอา เอาเข้าไป
มึงมึงกดมึงกดนอนมึงกดนอนข้างในได้ปะ
โอ้ย
ไหว เฮ้ยนอนนอนได้ไหมนอนได้ไหมนอนดิเฮ้ยนอนได้ว่ะ
เตียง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 
เฮ้ย
นอนก็เต็มเลยนะ
เฮ้ยทุกคนมานอนเร็ว ไอ้บอลนอนเร็ว
ฝนตกฝนตกโอ้ยนอนดีกว่า
ไอ้บอล
ไอ้เหี้ยกูกำลังทำภารกิจหาไม้อยู่
จะเช้าแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย